สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะอยู่กับผมเบสอยู่เกม eight ball pool นะฮะอันนี้เป็น อ่า ผมเป็นเป็นอ่ารหัสกัสนะเป็นแบบผู้ชื่นชมนะฮะน่าจะเซฟให้มั้งนะถ้าไม่ลบตัวเกม นะครับอันนี้ก็เป็นตาเรานะฮะ เกมนี้ทุกคนน่าจะเคยเล่นแหละ ฮะ ครับ เต็มแรงเลยไหม เสียวเสียวลูกขาวไหลว่ะ กระแทกแม่งเลยฮะ ต่อไป นี่นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนมาหน่อย มันมันไป มันมันไปนะฮะมันมันไป สีน้ำตาลนี่ของเราหรือของเขาเนี่ย ไหนดูหน่อย ของเขานะฮะ สีเนี่ย ได้มั้ยนะ อ๋อ ไป เออเจ๋วอยู่ จังหวะนี้ ไม่ได้ว่ะติด ถ้ากระแทกเบาๆอ่ะ ลองดูนะฮะกระแทกเบาๆไป ปึ๊บไหลมาชนไม่ได้ฮะ ตาเขาครับ ยังไง ลงไหมนะ ลงด้วย โอ้โห สบายสบายเลยอย่างเงี้ย ป้าบ ลงไปแล้วฮะสองลูก ลูกนี้ก็น่าจะลง โอ้โหลูกเขายิงง่ายอ่ะ มันเข้าทางนะฮะ อ่าจังหวะนี้โอ้โหลูกสีเขียวเข้าทางอีกแล้ว นำแล้วนะฮะลูกนี้อ้าวเฮ้ยไม่เข้าอ่ะ อ้าว โดนสีน้ำตาลเข้าอีก ไอชิบหาย โอ้โหสีเขียวเอาไม่ยิงวะเฮ้ย ทำไมล่ะนะ อ๋อแหมมีทิกมีทิกแหมแต่ไม่ลง เราอะเดี๋ยวจะยิงอันไหน อ๋ออันนี้ของเราอะ ยิงไปปั๊บอือหือไม่ลง งานเข้าแล้วไง เรียบร้อย
อ้ามเก็บเป็นไฟไปน่ะ
นัดแรกจะแพ้แล้วใช่ไหมเนี่ย
เห็นเออเดินเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ยไม่ลงไม่ลงอ้าวลงเว้ย เฮ้ยเฮ้ยขาวลงว่ะโอ้เรียบร้อยฮะจังหวะนี้เรา นี่เลยตั้งแม่งอย่างนี้เลย ตั้งแบบขี้โกงเลย เฮ้ย มันอยู่เฉยๆไม่ได้ไงวะ เลื่อนลงหน่อย ขึ้นหน่อย ปึ๊บอืมเนิ่มๆไป อันไหนเนี่ย สีดำนี่ฟาวใช่ไหม ปึ๊บค่อยๆไหลไปโอ้ว่าแล้ว นี่หายจริงได้เลยนะ อ๋อจังหวะนี้ลูกสีส้มฮะเข้าไหมสีดำโดนสีดำฟาวฮะอย่างนี้ เอ้า โอ้โห ต่อไปสีดำ เข้าอ่ะ นั่นไง เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยเลยอย่างนี้แพ้ โอ้โห อือหือ นัดแรกโชว์กากให้ท่านผู้ชมเห็นเลย แพ้ไปครับ ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราเริ่มต้นใหม่นะฮะ โอ้โห เดี๋ยวนึง อัปเดตแล้ววะ เฮ้ยอัปเดตอะไรนานจัง ฮัลโหล ฮัลโหล เสร็จแล้ว เราจะเอาให้ได้แหวนให้ครบนะโอเคต่อไปเรามาเล่นนี้ก่อนให้ได้แหวนให้ครบ แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที เจอเลเวลสองแล้วกันครับค่าพนันคนละห้าสิบ มาใครเปิดเขาเปิดฮะ ปึ๊บ โป๊ะ ไม่ลง ลูกสีฟ้านี่ของใครอ่ะของเรา เดี๋ยวนะ น่าจะลงละ โอ้โห ผมว่าลูกศรมันชี้ถูกแล้วนะ ไม่ลงว่ะ โอ้ข้อให้ เฮ้ยสีฟ้ายิงได้ปะวะ ได้เหอะ โอ้โห ติดอีกแล้ว มันเล็งยากจังวะ อ้าว อ๋อ ลูกแรก โอ้โห อย่างนี้หมูแล้วเลยดิ หมูแล้วเลยอ่ะ เนี่ยไง ต่อไปทำไงดีทีนี้ โอ้โห แรงไป เฮ้ยเฮ้ยไหลว่ะไหลว่ะ โอ้ เอ้ยเอ้ย อ่ะเฮ้ยฟาวนะ เข้าปะ โอ้โห เขียวไปน้ำตาลไป โอ้โห ของเขาสองลูกเลยนะ ยิงดีจัด โอ้โห เรียบร้อย ของเรานี่ของเราใช่ไหม อ่า เราได้ ทีนี้เราจะยิงอันไหนอ่ะ อันนี้ไม่ใช่ว่าสีเหลือง สีเหลือง โอ้โห ไม่ใช่ของเราอีก สีเขียวป่ะ
นี่ค่ะ จับไว้แน่นๆนะคะ มันจะโกรธมากถ้าเห็นแมวนะคะ
คุณว่าเข้าไหม ว่าลูกนี้ดีกว่า ลูกสีส้ม ไม่ได้ โอ้โห สีเขียวนี่แหละอะ โอ้โห กำลังจะ เลือกพลังเลย โอ้ ไม่ลงว่ะ สีเหลืองของเราหรือเปล่า เช็คดิ เช็คด้วย ใช่ของเราว่ะ เออ มันได้อย่างงี้ อันนี้ของเขา แรงๆไป แรงๆไป โอ้โห สีม่วง สุดยอด สีเราน้ำตาลเหรอ
อ้าม อ้าม
โอ้โห อีกโลกหนึ่ง สีส้ม อัดเต็มอัตรา โอ้โห สุดยอด ต่อไปสีดำ อ้าว เราไม่ได้ยิงเฉยเลย มันเพราะอะไร เอาเอาเอา เอาเอา โอ้โห เบาๆไป โอ้โห ชนะ เรียบร้อยครับ อีกสักตาหนึ่งแล้วกัน อ่า อีกสักตาหนึ่งครับ ช้า อ่า รอบนี้ผมช้าช้านิดนึงนะฮะ แล้ว เอ้ย แคสน้อยนิดนึง เดี๋ยวแคส เดี๋ยวตาหน้าจะแคสแบบว่าแหวงแน่นอน แบบว่ายาวๆนะ รอบนี้เบาๆไปก่อนนะ สิบกว่านาที อ้าว สีขาวเซ็กลงอีก โห แล้วไม่มีไหนลงเลย อือหือ ตั้งลูกได้อย่างนี้ก็บายเลยดิ
เรามีนัดกันนะคะจำได้ไหมคะ ค่ะ คุณน่ะส่งดอกไม้พวกนั้นไปให้ฉันพร้อมกับการ์ดนี่ไง ถึงกลอเรียได้โปรดรับดอกไม้ช่อนี้ไว้ด้วย
ลงไหมเนี่ย
คืนนี้คุณอยากออกไปข้างนอกกับผมเพื่อดูหนังผีที่ไดรฟ์อินไหมโอ้หรือว่าคุณจะไม่ชวนฉันไปแล้วอะ
ลงเหรอ ปัง ไม่ลงเว้ยเฮ้ย สีฟ้า เบอร์สอง ของเราใช่ไหม โอ้โห อย่างงี้ อย่างงี้ต้องยิงเก็บแรงเงี้ย ไม่งั้นลูก ลูกขาวมันอาจจะย้อยลงได้ ต้องสุ่มครับ มันจะเด้งไปทางไหน ไปเลย โอ้โห เด้งอยู่ตรงนี้ จะยิงลูกไหนเนี่ย ของข้างล่างของเราใช่ไหม
โอ้กาฟิล ลืมไปเลย
ค่อยๆไหลไปซิ สีแดง สาม เอ้า ทำไมอ่ะ อ๋อ แล้วยิงโดนลูกเขาเหรอ ผมไม่ค่อยรู้กติกานะ ไม่ค่อย ไม่ ไม่เคยเล่น เคยเล่นแต่ว่าไม่รู้แบบของจริงนะของจริงอ่ะ เออ คือเล่นไปตามนั้นนะฮะ อือหือ นิ่มๆปะ อือหือ สีเหลือง
ที่พลาดชมรายการเด็กช่องบูมเมอแรงไม่ต้องเสียใจ รายการทำอาหาร
โอ้โห
ตัวจิ๋วเพียงจินตนาการ
เฮ้ย เขียว เขียว เขียวใครวะ เขียวเราวะเนี่ย
ของเรา
โอ้โห นิ่มเลยอย่างเงี้ย
ง่ายๆเพียงเข้าไป
ต้องอัดเต็มอัตรานะฮะ เพื่อที่จะได้เด้งไปทางอื่น
แค่นี้
โอเค
ก็สามารถติดตามรายการโปรดแบบไม่คลาดสายตาได้ทุกที่
อืม
แล้วพบกันที่เดียวทาง Boomerang Thailand Channel
มุกเลยครับ
นี่คือเรื่องราวที่จะทำ
อย่างเอ้ยอัดเลยดีไหมอัดแป้งเข้าไปเลยดีกว่า
กล้วยกลับมาแล้ว เรื่องราวการผจญภัยที่
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นหน่อย อัดแม่งเลยแม่งไม่ทันละ
หล่อหลอมให้ลูก
ยังไง
เติบโตขึ้นเป็นช้างศึกอันสมเกียรติ พบกับก้านกล้วยผจญภัย
โอ้โหม่วงเขาด้วยสองลูกติดเลยอย่างเงี้ย
ทาง
อ้าว แรงไป ปัญหาคือเราจะยิงอันไหน เฮ้ยขึ้นหน่อยดิ
วันนี้เสนอตอน
ลง
นาทีที่ต้องจดจ
เออ เอ้า กูจะเลื่อนตรง power มึงไปเลื่อนอะไรเนี่ย
ก้านกล้วยนะก้านกล้วย
ปึ๊บโจ๊ะ
เดี๋ยวกลับมา
โอ้โห เออไม่น่าเลยกูรุ่นนี้แรงกว่านี้ดีกว่า
ก้านกล้วย มานี่
นั่นไงน้ำตาลนั่นไง ลงแน่เลย
แม่จ๋า
โอ้โห นิ่มๆไป
แม่เคยบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้เที่ยวเล่นดึกดื่นไม่ได้
อือหืออะไรจะลงรูปานนั้น
น้าแสงดาวจ๊ะ
เข้าทางจัด
กล้วยเลยนะพวกเราเนี่ยไม่ได้ไปเที่ยวเล่นหรอกจ้าที่ก้านกล้วยกลับดึกแบบนี้ก็เพราะว่าเราไปแข่งกับพวกระกำมาก้านกล้วยเขาท้าพวกนั้นว่าถ้าฝ่ายเราชนะห้ามพวกมันมาวุ่นวายกับหลวงของเราอีกจ้า ใช่แล้วจ้ะแม่ ต่อจากนี้ไปอ่ะพวกนั้นจะไม่มาคอยหาเรื่องเราอีกแล้วล่ะที่เนี่ยจะเป็นของเราจริงๆแล้ว
เครียดละ อ้าว ชนะ
ก้านกล้วย
เจ๊เจ๊ชนะแล้วเว้ย
ที่ดุลูก
โอเคเวลสามแล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part ต่อไปครับผม part ต่อไปยาวแน่นอน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ